ไม่ต้องอัดอ่ะช้าไปแล้วเปิดอัดไปแล้วอัดไปเลยแล้วกันอันนี้อัดเป็นเอาฮาเฉย นะครับมันคงไม่ผ่านในพักเดียวหรอกใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่เรื่องง่ายครับอันนี้
มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่เราจะเอา ถัง มาตีหัวบ๊อบแล้วตาย
What
นี่แหละครับที่ผมบอกว่า
What the
นี่โหมด สุดยอดโหมดชะตาโหมดแห่งตากรรม
นั่นไงประตูเปิดแล้วฮะ
ชื่อโหมดอะไรวะกูลืมแล้ว ตัวเปิดแล้วครับ
อุ้ย
ไอ้หัวใจหัวใจหัวใจ กำอย่ากำขึ้นมาก่อนมึงขึ้นมาก่อนเลยมึงขึ้นมาก่อนเลย
เกือบไปแล้ว
อยู่ในกล่องอ่ะอยู่ในกล่อง
กลับไปอยู่ในกล่องเลย
ไม่กล้าเปิดแล้ว
ไอ้ก
แต่ดับเอิง
โอ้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 
มึงเก่งใจกูบ้างก็ดีนะ
โอ้ยบ๊อบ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 อย่าอยู่ที่นี่สิบ๊อบบ๊อบอยู่
บ๊อบ เดี๋ยวก็ล่วงลงไปหรอกบ๊อบ
เอ้ยบอกให้โทรหาทาชาแล้วมือถืออยู่ไหน
ไหนวะ
นี่โคทาชา
อ๋อทาชาดูเบอร์
ศูนย์
019เลย
เนี่ยจะกดครับ เนี่ยจะกดจริงอะ
ดูเบอร์
จะกดแล้ว
แป๊บนึงนะครับผมหยิบมือถือมาดูก่อนไหนนะเบอร์อะไรนะ
ผมว่าไปตาม
08148381
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไอ้เบอร์ฟังดูคุณวะ
เจ้าตัว
ไอ้เหี้ยเลื่อยกูไปแล้ว
มาเข็มฉีดยาไปแล้วครับ
ทั้งมีดทั้งเลื่อยกูเหลือเหี้ยกูตีมั้งเนี่ย
ขวดน้ำขวดปลาอะไรไป
เหลืออะไรกูบ้างเนี่ยควานจริงดิ ก๊อก
เอาทางแก๊ส
ก๊อก ก๊อก
ก็
ก๊อก
น่ารักสัตว์เลย
ก๊อก ก๊อก
ไม่แม่
ก๊อก
อู้ ว่าปล่อยไว้เฉยลอยก็กระเด้งมันขัดแหกเองมันดูมีความหมายเลย เด็กเปรตครับ
ก๊อกก๊อก มึงให้เขาไปพูดคนหน่อยได้ไหม
ยาก ใคร
เหี้ยเนี่ยสว่างนี่สัตว์เอ้ย
เมื่อกี้จบไปแล้วเหรอ เมื่อกี้มันโดนอะไรตายวะ
ยังไม่ตาย
กดรีเหรอ
ไม่ตียังไม่ทำอะไรยังทำอะไรไม่ได้
โอ้ย
เข็มแทงมือเข็มแทงมือไอ้เหี้ยเข็มนี้เข็มฟ้าดีกว่าเอ้ยเข็มเขียวดีกว่ามันก็ไม่ตายดิ ปางไป
เข็มฉีดยาลอยออกมาด้านข้างเฉย
ไปแล้ว
ซามาอู ชื่อซามาอู
หาดับเพลิง
ก๊อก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  เฮ้ยหลบด้วยเว้ยก๊อก
เฮ้ย
มึงโคตรล็อกไอ้เหี้ย
กระดูกครับ
ก๊อกก๊อก
ไอ้ดูไม่เสียเลือดด้วยนะเว้ยทำเล่นไปไม่เสียเลือดด้วยนะเว้ย
ก๊อก ก๊อกก๊อก
ได้ทางดับเพลิงไม่เสียเลือดด้วย โอ้โหพยายามเลย
เกิดการเจ็ดสวัสดิ์ คือชื่อซามาอู
เอาลงไปหน่อยสิไหวจริง
ไม่ไหวแล้ว
เหนื่อย
มันใช้ยากเกินไป เฮ้ยเดี๋ยวเลยฟ้ากลับมาแล้ว
แรง
จะจากไปแล้ว
แล้วอยู่ดีเลือดป๊อปก็เสียหนึ่ง
โดนอะไรกระแทก
ก็ด่าไอ้เหี้ย
โดนอะไรกระแทกเลือดออก
จริงๆคนไม่น่าจะแค่ดูอะไรกันแค่เลือดออก
ควรโดนเหี้ยหาเหวเต็มหมดอ่ะ
นั่นไง โดนถังดับเพลิงตบหน้าเข้าไปครับเลือดพุ่งเลยครับ
อยู่นี่กูอยาก หยิบของก่อน ไม่ได้
คุณนุชครับมาเป็นไม้ผมดีกว่าวะ
เอ้ย
มึงขับรถนิ่งๆไม่เป็นไหนสัตว์
โอ้เลือดไหลเลือดไหลเลือดไหล
มาเป็นบล็อกให้ผมดีกว่ามา
บ๊อบ เร็วมึงกินในชามันเป็นบ๊อบเร็วเข้า
มาเป็นบล็อกให้ผมดีกว่ามา มาเป็น
เฮ้ยถ้ามึงผ่านอะไรเกมใช้ไปเถอะมึงจะเป็นบ๊อบแทนนะเว้ย
เออว่ะมึงไม่เอาดีกว่าไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรครับผมจะผ่าตัดเกเรชายให้เป็น บ๊อบเอง
กูยอมตายดีกว่าหาอะไรทุบแม่งดิ
ไอ้เหี้ยแล้วมันจะดึงเล่นน้ำเหี้ยเนี่ยปล่อยแล้วเนี่ย
ดึงปอดไม่ออกเหรอ
ไม่ได้เหี้ย เอาล่ะเจอกันปักหน้าบ๊ายบาย
หัวใจไปไหนแล้ว
ใจหายไปแล้ว
ใจหายไปแล้วไหมครับผมบอกบ๊ายบาย
เจอปลาบ๊ายบาย
เดี๋ยวมันต้องเอาเข็มในตำนานฉีด
ไปไหนแล้วอ่ะ
พี่เข็มในตำนานอยู่นี่
หยิบได้ไหม
ลอง
หน้าหัวใจ
เจอหัวใจแล้ว
เล่นต่อเล่นต่อเล่นต่ออย่ายอมแพ้
ยอมแพ้ครับ
เอ้ยเจอค้อนเจอค้อนแล้ว ทุกอย่างเป็นไม่ได้มันมีค้อน
โอ้โห มือหมอเจ็บเอง
ไม่หมดเจ็บ ต่อ ต่อ
ดูเคาะอย่างชำนาญนะเคาะอย่างชำนาญ
ก็ดูเขาเป็นผู้เป็นคนหน่อย
ทำกรรม
แล้วไง
หยิบค้อนมา
บายบาย
bye bye ไม่ได้ bye bye ที่มึงโบกมือเนี่ยคือบอกว่ากูจะลงไปนอนต่อไป
ชัดดาว
ไอคนที่โบกมือมันกำลังจะลงไปนอนเป็นคนต่อไปอ่ะ
เรียบร้อยครับ
เออเฮือ
เอาล่ะได้ผ่านมาหลายปาร์คติดแล้วก็ถึงเวลานี้แล้ว
พอเถอะครับเรา
พอครับเหนื่อยละ
เริ่มเอียนกับไอ้ปอดกับไอ้
ลาก่อนขอโชคดี
ลาก่อนนะครับ
行けども獣道獅子を捉よと吠え茜さす空の彼方にまほろば九州の孤独にさまよう青春は弱さと怒りが姿なき敵ですか。獅子よ今だ我は己を示私。